น้านกนะครับ ที่บ่อเจ๊จุกนะครับ <laughs> จะได้กินเป๊ปซี่หรือเปล่า มองฟังนะ อื้อหือ
บางทีต้องกลางขอโทษนะคะปากขวาตัวนึงค่ะ โอ้ยดีจัง
ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยเบรกมีเหรอวะ
ตัวแรกนี่ยัง
อ่าน้านกนะครับ <laughs> บ่อเจ๊จุกครับ อยากกินเป๊ปซี่ตัวสั่นครับ <laughs> ใช่เบรกกระเป๋า <laughs> เบรกไหลเบรกไหลเบรกไหลไปหน่อย
ใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง ค่ะ มา
หาแล้วปั๊มเร็ว
เนี่ย
โอ้ยบึกเนี่ย <laughs> บึกวะบึกวะบึกไหม
มือค่ะมือ ไม่ต้องเอาดูก็ได้ ถูกไหม
อ่าโอเค